Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose, pick a new
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้กับผม Hero Stand Channel เช่นเคยนะครับและตอนนี้เราอยู่กับเกม Sausage Man นะครับทุกคนไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะหรือทุกคนเรียกอย่างว่าพับจีไส้กรอกนะครับทุกคนเนื่องจากเกมนี้มันก็ค่อนข้างจะเป็นเกมที่กำลังมีกระแสในตอนนี้นะครับแล้วก็วันนี้เป็น EP แรกของผมด้วยโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการคุมปืนให้นิ่งในระดับหนึ่งสำหรับ Hero Stand นะครับแล้วก็สอนการตั้งค่าต่างๆครับแนะนำฉบับผมนะครับใครจะปรับตามก็ปรับตามได้ครับทุกคนโอเคเดี๋ยว เราไปดูการตั้งค่าในเกมก่อนนะครับ การตั้งค่าในเกมทุกผมเปิดหมดทุกอย่างเลยครับเนี่ย gyroscope ทุกอย่างคือเปิดใช้หมดเอี้ยวตัวยิงทุกอย่างคือเปิดหมดนะครับเนี่ยประมาณนี้ส่วนต่อมาคือความเร็วนะความไวในควบคุมเนี่ยผมจะนี่ตั้งค่าประมาณนี้ครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดครับเปลี่ยนแค่ตรง gyroscope ครับผมจะปรับเป็น104 105 105ประมาณนี้ไม่เกินเหยียบไม่เกิน106ครับส่วนความเร็วก็คูณ8กับคูณ15เนี่ยผมจะลดความเร็วมาให้เหลือ82นะเพราะว่ามันด้วยความที่มันขยายใหญ่มากๆเนี่ยไม่อยากให้มันเร็วจนเกินไปเดี๋ยวมันจะมึนหัวนะครับทุกคน ครับต่อไปเรามาดูการคุมปืนนะครับทุกคนก็ผมอาจจะไม่ได้คุมนิ่งเหมือนกับ pro player นะครับทุกคนแต่ก็ได้แบบได้ในระดับหนึ่งแล้วกันโอเค ไปดูกันเลยครับทุกคน โอเคครับเพื่อนตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมดฝึกซ้อมกันแล้วนะครับทุกคนโอเคเป็นห้องซ้อมครับคนที่อยากฝึกฝีมือก็มาเล่นในโหมดนี้เอานะครับทุกคนนะก็เป็นโหมดที่เอาไว้ฝึกฝีมือโดยเฉพาะเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาเริ่มสอนการยิงก่อนครับทุกคนก็ให้เพื่อนมองเป้านะไม่ต้องไปมองไอ้เป้าที่ผมเล็งนี่ครับมองตรงนู้นนะครับนี่มองนี่นี่ตรงยิงตรงนี้นี่ตรงนี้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 นะครับผม คือเทคนิคการยิงเนี่ยถ้าคนเปิด gyro เนี่ยมันก็จะคุมอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอียงหน้าจอก็ได้ใช่ไหม ถ้ากับเอียงหน้าจอเนี่ยบางทีมันอาจจะนิ่งไม่พอนะก็ให้เอานิ้วโป้ช่วยด้วยนะครับเอานิ้วโป้งเนี่ยลากหน้าจอไว้นะครับ พอเราขึ้น scope ปุ๊บนิ้วโป้งขวากดหน้าจอค้างไว้เลยครับผมกดยิงปุ๊บแล้วก็กดหน้าจอลงด้วยแล้วก็ดึงนิ้วโป้งลงด้วยครับมันจะนิ่งนะครับเนี่ยเห็นไหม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  อยู่กับที่โอ้โหยิงนิ่งยังกระจับวางเพื่อนดูดิดู อ๋อลืมเนี่ย นิ่งยังกระจับวางเพื่อนดูดินิ่งยังกระจับวาง นิ่งยังกระจับวางนิ่งยังกระจับวาง ไอ้เพื่อนบอกเอ้ยโอ้ระยะใกล้ๆมันก็ยิงนิ่งได้ดีว่าระยะไกลก็ได้ครับทุกคนดู โอ้โหไอ้นี่ก็ส่วนก็เป็นกองอยู่นะครับทุกคนนะหรือสิ่งที่ง่ายสุดในการที่จะยิงให้นิ่งนะทุกคนก็คือนั่งยิงครับผม นั่งยิงนี่ยังไงก็นิ่งนะครับ หรืออีกเทคนิคนึงครับทุกคนอีกเทคนิคนึงก็คือนิ่งสุดๆแหละก็คือนอนครับผมยิง เป็นไง นอนยิงยังไงก็นิ่งนะครับทุกคนต่อมาก็อีกอันหนึ่งก็คือนี่ ปืนนี้นิ่ง 100% ครับผม โอ้โห เป็นไงล่ะ โอเคก็ ให้เพื่อนลองฝึกดูนะครับมันก็จะประมาณนี้ครับมันไม่ได้เรื่องยากเท่าไหร่นะต่อมาคืออันนี้อีกทริคหนึ่งแถมไปก็คือการขึ้น scope เร็วนะครับทุกคน ก็คือเนี่ยสมมติบางคนอาจจะวิ่งมาเฮ้ยเจอศัตรูยิงคือ scope ผมซ้ายไปซ้ายมา ตัวเพื่อนอาจจะแบบยังจับทีไม่ได้ครับที่ก็คือเมื่อทุกครั้งเนี่ยเราขึ้น scope เนี่ย scope มันคือเป้าเดียวกับเป้านี้นะครับที่เราเล็งเนี่ยเห็นไหมแล้วเป้าอยู่ตรงไหนมันก็เล็งตรงนั้นครับอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย เป้าอยู่ตรงไหน scope ก็อยู่ตรงนั้นนะครับประมาณนี้ดู เป้าขึ้นก็ยิงใช่ไหมเป้าขึ้นก็ยิงตรงใช่ไหมตรงปุ๊บเห็นไหมตรงเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนตรงตรง ตรงนี่แล้วอาจจะวิ่งอย่างนี้ก็ได้เพื่อนเอียงซ้ายครับเอียงซ้ายขึ้นเอียงขวาเนี่ยเห็นไหมเดินซ้ายเอียงขวาแล้วก็ยิง บจะโหลด scope เร็วเร็วมาหน่อยทุกคนนะต้องค่อยๆเล่นนะมันยังปรับตัวไม่ได้นะครับ นี่ โอเคก็จะมีประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าผมสอนพอเข้าใจหรือเปล่านะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นแบบโดดร่มให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวก็เจอในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ